โอเค อ่ะฮัม <laughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมเนี่ยครับนิวแล้ววันนี้ก็ มาเล่น project kaiju กับ การที่ว่าผมนั้นเบื่อเบื่อก็เลยคิดว่าก็ไม่ได้จะมารีวิวไคจูอะไรทั้งสิ้น วันนี้ผมจะมา ทิ้งมนุษยชาติกลับ หวนสู่วานร ก็คือจะเป็นคองนั่นเอง ก็ที่ผมเป็นอยู่นั่นแหละคอง 2021 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาดูที่ store อะไรก่อนนะ งั้นก็ไม่มีอะไร โอเค มาเดี๋ยวผมว่าไปเล่นกันเลยดีกว่า ว้าว เยี่ยบุย ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเล่นแล้วเครื่องมันจะร้อนหรือเปล่านะ ไอ้นี่ผมก็งงๆอยู่ แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค รอละไป นะผมรู้สึกว่าเขา จะไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ project kaiju เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ก็จะอัปเดตเนี่ยเขาคงใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยแหละ มา โอ้ วันยี่ ยี่มาแหลกจังเลยอะ โอเคมันสวอละ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอเวลาจะหมดพอดีเลย เวลาก็จะหมดแล้ว โอ้โอ้ มันเพิ่งโหลดนะคุณผู้ชม โอเค ลากันลากัน วัดตบ วัดผมกดที่บอลได้ วัดตบ <laughs> ตกวัดงงเลย กดที่บรอนซ์ได้ กดที่พวกแรงเหรอ ทำอะไรได้อะ ไม่เห็นได้เกิดขึ้นเลย วัด แล้วผมจะกดไปเอือ โอ้มีคนเข้ามาจอยด้วยเลย โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โห ทำอย่างนี้เพื่อน ฉันว่าจะดับโกแหละ บัดได้เลย เสียง แหลกเลยทีเดียว มาแหลกมันแหลกเก่งจังวะ เข้าไปเอาเข้าไปเออ โอ้ my god อ๋ออะไรแบบ ตรงนั้นมีอะไรกันอะ ผมไม่ได้เปิดโมโนใช่ไหม ผมไม่ได้เปิดโมโนไว้นะ เนี่ยผมเปิดแต่ automatic ไว้ เข็มเกิน ตรงนั้นเขามีอะไรกันอะ ไปดูซิโอ้โห ตัวกับเมกะก็อดซิลล่าอยู่อะ เมกะก็อดซิลล่าไปหาเรื่องเขาใช่ไหมที่ผมเห็นน่ะมันแหลกเลย เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆ เอ้ยมังกี้คิกโอ้แหลกเลย โอ้ยละ กัน ทำไมเขาจะไปเล่น ทำไมเขาจะไปเล่นงานคนนั้นอ่ะ ว้าวเต็มตัวเลย ไม่ใช่ว่าเกมมันไม่โหลดนะครับคุณผู้ชมเอา ว่าตัวโอเคแล้ว เข้ามาอีกคนนึงแล้วนะคุณผู้ชม นี่จะเข้ามานะ ไม่รู้ว่าเราเกิดอะไรขึ้นแต่ผมงงไปก่อน ผมทำตรงงงไปก่อนแล้วกันกลัว ผมกลัวใจผมกลัวอยู่ มังกี้คิกไม่โดนเลย โอ้ย Falcon Smash นั่นแหละเกมแหลกด้วยเป็นไงล่ะ เกมถึงกับแหลกด้วยเลยทีเดียว อุ้ย ตูตายเบย อย่ากดคำอยากห้ามกดคำรามนะครับในขณะที่ ถ้าเกิดออกกามันใช้ ulti ห้ามกดคำรามนะครับไม่งั้นคุณจะโดน critical hit อย่างรุนแรง คือแบบรัวมากอะ มันทำผมตายเลยเดียวออกก้าเนี่ย อะไรกุจิระ มองหน้าหาเรื่องเหรอ ตายแล้วมันตายเยี่ยว โอ้ easy easy ทำไมเกมแหลกจังวะ มันแหลกจังวะ โอ้ไก่แก่น ไก่แก่นอันนี้น่าจะกากแล้ว อ๋อมันเป็นไก่แก่น เออ Falcon Smash เอาผิดคน <laughs> ไอ้อ้าวอี โอ้ย โอ้ย โอ้แหลก โอ้ย <laughs> วุ่นวายโอ้วุ่นวายคุณผู้ชมมันวุ่นวาย โอ้ยวุ่นวายมาก วุ่นวายเดี๋ยวผมถอยมาก่อน เดี๋ยวผมถอยเอามาก่อนอะไรกัน อะไรกันเนี่ย โอ้ย Falcon Smash เอ้ย โอ้ย เออโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย แล้วผมจะยิงเฉยๆทำไมเนี่ย เว้ยผมตั้งตัวแล้วคุณผู้ชมแล้ว เออ uppercut นี่แน่ โอ้ย โอ้ย ผมงงละผมงงละ ผมงงละ โอ้ย Monkey is red เอา เฮ้ยผมกดตีไม่ได้ ผมกดตัววีแล้วนะ เอา <laughs> ขอโทษ ซิล่าอาจจะเอาตัวมาบังทำไม เออ เอา อย่า เอา ชนะแล้ว <laughs> รู้สึกว่าวันนี้ทำผมรู้สึกว่าวันนี้มันดูแปลกๆเลย เดี๋ยวแถมแหลกอีกต่างหาก โอ้ย โอ้ยโอ้ย เป็นงานผมแล้ว ใช้ได้ไหม ยังไม่ใช้ไม่ได้อีกเลย โอ้ย เออ กดไปก่อนกดไปก่อนโอ้ย มันแหลกอะคุณผู้ชมคือผมสู้ไม่ค่อยไหวอะสู้ไม่ค่อยได้เลย ว้ายโอ้ย กดยังเงี้ยนะมันยังไม่ได้เว้ยนั่นแหละ วันนี้Falcon Smash เอาไปโดนเว้ยเออ เออ เออ <laughs> อะไรวะ ผมรู้สึกว่ามัน วันนี้รู้สึกว่ามันดูแปลกๆแล้วคุณผู้ชม ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นละ ตัว RIP IBS ผมมากเลย IPS แบบ คือไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมัน มาตั้งอะไรไอ้ ไอ้โอ๊ยเออเริ่มมาผมก็โดนเลย ใครวะเนี่ย โอ้ยกอจิล่าวู้ โอ้ยกอจิล่า อาเมกอจิล่าจะมาจิเตอร์จะกิน นี่เลย monkey kick ไปดี monkey kick ไปดี นกไอ้ อ้าว เออ อืม เออ อัปเปอร์คัตไม่โดนเว้ยโดนมีกัดกุศลาแทน <laughs> ว้าว อัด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  โอ้ย โอ้ย นี่แน่ Monkey Kick Falcon Smash ว้าวโอ้ย นี่แน่ นี่แน่ เออ ถอยถอยถอยกลัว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  ก็ซิล่าเวสคอง <laughs> อ่ะ อ่ะ uppercut เฉยเลยอะไรเนี่ยจู่ๆมันแอคผมเฉยเลยไม่ วู้ วู้มัน burning แล้ววู้ วู้ เย่บุ้ย เย่บุ้ยอ้าโอ้ยเอ๊ะเออโอ้โห นี่เนี่ยอ้า โอ้ยโอ้ย วู้ Monkey is mad อยู่ขวานออกมาแล้ว โอ้ยไม่แต่ขวานจะทำอะไรก็ซิลาไม่ได้เลย ผมถอยก่อนผมถอยก่อน เดี๋ยวผมถอยก่อนผมถอยออกมาก่อนเดี๋ยวผมกลัวหล่นกลัวหล่น อ่า อ่า หุยโอ้โห ว้าวโอ้ยแต่จริงๆนะแต่คำรามไม่แหละเมื่อกี้เนี่ย เออโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเล่นผมยับเลยคุณผู้ชมดูดิโอ้โห อ้าว ทุบต่อ ทุบต่อ ทุบต่อไม่รอแล้วนะ โอ้ย ทำอะไรมันแทบไม่ได้เลย ว้าวโอ้ย โอ้โหผมคนลังเลเลยก็ยังผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ มันโคตรจะลังเลอ้า รู้สึกว่าผมทำอะไรกับมันไม่ได้เลย เนี่ยมันเตะผมไม่ยั้งเลยเนี่ยดู เออ เออ เรดจอนเออนั่นแหละ ว่าจะได้ไปทีนึง เอาเฮ้ยอะไรวะ เอ้า โอ้ย พี่ผมโดนสวนกลับเฉยเลย ไม่มีวัน ไม่มีวัน ว้าวว้าว ว้าวว้าว ไป มีแค้น ดูแค้นมันลึกเข้ามาในใจผม คุณผู้ชมผมว่าผมไม่เป็นมังกี้และมังกี้รู้สึกว่า แล้วโคตรจะลังเลทำให้ผมนั้นลังเล มีหนี้แค้นที่จะต้องชำระ มา <laughs> Black Ops เลยนะเว้ย โอ้โหแหลกเลยอ่ะ ไม่ร้อนไม่ร้อน เกมอย่าทำแหลก มันมีหนี้แค้นที่จะต้องชำระ หนี้แค้น ต้องชำระ <laughs> เนี่ย บอกเลยว่า skin เนี่ย ดู G Cell จะ G Cell ผมด้วยคุณผู้ชม G Cell ผมมีประมาณตอนนี้ 18,000 นะครับ 18,000 18,271 อันเนี้ยล่ะ ซึ่งราคาของไอ้ Black Ops Mega Godzilla นะก็จะแพงพอสมควรนะก็ประมาณ 1,000 ประมาณ 1,750 แบบ 1,750 นั่นแหละ ที่ผมจำได้นะ ยังน่าจะเป็นแพงรองจากกิโดล่าเพราะกิโดล่ามันประมาณ กิโดล่ามัน 2,100 นะ Hypnotic กิโดล่าเนี่ย skin เนี่ย ไอตอนนั้นอะ พุ่งไม่ได้อะไรวะ ผมไม่เป็นมังกี้แล้วคุณผู้ชม มังกี้นี่ทำให้ผมแบบรู้สึกว่าอืดๆมากเลยคือดูกากๆอ่ะ สุดท้ายก็ต้องเอาเมกะกีมาใช้อยู่ดี เราก็ต้องใช้เล่นเป็นเมกะซิล่าอยู่ดีอะไรอยู่วะ ดูดิ ไอเกมแหลกอีกแล้ว ว้าว ว้าว <laughs> เกมแหลก <laughs> เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเกม ว้าว <laughs> โอ้ว้าวเกม โอ้กิโรราเกมว้าว epic จังเลยเกลียดเกมนี้ เกม make me lag ไอหมอนั่นน่ะอะไรน่ะใครวะ กะไอคนกากใช่ไหม อ๋อจริงด้วยธนาโนซอรัสสมูละอาล็อบเหรอ โอ้ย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  เออ ขอแจมด้วย ไม่โดนเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนละ เออ โดนอีกแล้ว พยายามอยู่เราพยายามอยู่เพื่อน แต่ว่าจังหวะมันหาย เออ เออนั่นแหละซ้ำไปซ้ำไป มานี่กี่ เออ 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 เออไปไหน มานี่ มานี่ ตายเลย วู้ ไอคิวธนาโนนายเอ็กซี่โอ้ยเชี่ยมันกลับมา วู้อ้อโดนแล้ว โอ้ย ไอหมอนี่มันสแปมสแปมเหรอสแปมเหรอ นี่เนี่ย <laughs> Get glitch ต้องทำเวลาให้ทันนะคุณผู้ชมถึงจะสามารถ get glitch ได้ ถ้าทำเราไม่ทันคุณก็จะเสีย เวลาที่จะต้องฆ่ามัน <laughs> Get glitch XD วู้ ไดโนไททานโนเพิ่งโดน get glitch ไปคุณผู้ชมซึ่งผมเป็นคนทำเอง เฮ้ย เนี่ย แล้วก็ไปตีเขาอะ นั่นแหละ จอดมันจอดมัน โอ้ย เออ เออ มานี่ เอ้า เอากระโดด ปุ๊บ เออ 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 ไม่ต้องใช้ท่า ไม่ต้องใช้ท่าอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องใช้ท่าอะไรทั้งสิ้น เออ นั่นแหละ uppercut ไป <laughs> combo attack บอกแล้ว combo attack teamwork เลยจริงพวกเราเนี่ย เอ๊ะไททานโนตัวเดียวนี้ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอ้ยปลาบินได้ปลาบิน เอามันพัดผมมันพัดผม นั่นเลย <laughs> เออ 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 โอ้ย โอ้ย มาอยู่นั่น มาอยู่นั่น ตัวป่วนนะ ตัวป่วนนะ โอ้ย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  เออ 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 โอ้ย คำรามคำราม โอ้ย ตายนั่นแหละ โอเค วู้ ถ้ามันได้อย่างนี้สิคุณผู้ชมรู้สึกผมรู้สึกสะใจ กับการต่อสู้ในครั้งนี้ ไทโรเฟรดี้อยู่ ได้เลยเพื่อน อ่ะ แอดตายแล้ว เออ yeah boy เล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  แหลกก็สมบูรณ์เลย โอเคคุณผู้ชมผมว่าผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อกันไม่ให้เครื่องโทรศัพท์ผมมันร้อนมากเกินไป ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบก็กด dislike ไปได้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่อีกทีก็ตอนเย็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ cast Mini World ถ้าไม่ได้ cast ก็คงงดไปก่อนนะครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย